เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ถูกถามเข้ามาเยอะมากๆและบ่อยมากๆเลยค่ะ การเลือกอัลโบจะเลือกยังไงดี จะเลือกแบบข้อดีไหม หรือว่าเลือกแบบยอดดีกว่ากัน อันไหน ที่เลี้ยงง่ายกว่า อันไหน ที่เลือกแล้วใบสวยกว่า หรือว่าโตช้าโตเร็วกว่ากัน จะเลือกจากอะไรดีคะ จะเริ่มจากอะไรดีคะ มาค่ะทุกคนมาดูคำตอบในคลิปนี้กันค่ะ ความแตกต่างระหว่างแบบข้อกับแบบยอดค่ะ
เดี๋ยววันนี้จะมาดูว่ายอดกับข้อเนี่ย มีคนถามมาเยอะนะว่า อันไหนจะแทงเร็วกว่ากันระยะเวลาการแทงอันไหนมันเร็วกว่ากันใบข้อจะใหญ่กว่าหรือใบยอดจะใหญ่กว่าอ่ะวันนี้เรามาดูกัน อันนี้คืออาโบที่ตัด ในเวลาใกล้เคียงกันหมดนะ แล้วก็ไม่อบเลย อ่ะมาดูก่อนว่า ใบที่ออกจากข้อ นี่ครับเป็นกลมๆเล็กๆที่ออกจากข้อ
อันนี้ของต้นนี้นะคะ อันนี้ค่ะต้นนี้
โอเค แล้วอันนี้คือยอด ใบเขาจะใหญ่กว่าแล้วก็ฉีกเลย แต่ก็ไม่เสมอไปนะ แต่ก็ไม่เสมอไปอ่ะดูรากอันนี้คือเราไม่ได้อบเลยนะ แล้วก็ตัดชุดเดียวกันต้นเดียวกัน ก็คือว่า ยอดเนี่ย ใบเกิดมาจะใหญ่กว่าข้อแน่นอน นี่นะครับ
แล้วอันไหนอัตราการเกิดใบดีกว่ากันคะเร็วกว่ากัน
เร็วกว่ากัน ทุกอย่างคือ ไม่สามารถบอกได้ว่า อันไหนแทงเร็วกว่าอันไหนแทงช้ากว่า ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของไม้เอง ว่าเขาจะพร้อมแทงเมื่อไหร่ อย่างเนี่ยที่คุณเห็นทั้งหมดคือตัดในใกล้เคียงกันหมดเลย อย่างอันนี้ เห็นไหมว่ารากเยอะ รากดีมากแต่ก็ยังไม่แทงเลยยังไม่ปูดเลยด้วยซ้ำยังไม่แตกเลยด้วยซ้ำนะครับ
แต่ว่าให้เห็นว่าคือรากดีมากแล้วใบคือ happy ตึงดีเลย
รากดีมาก ตึง ใช่แล้วก็ อันนี้ก็เหมือนกันใบฉีกแล้ว รากเต็มเหมือนกัน ก็ยัง
นี่คือเป็นใบแก่ด้วยเนาะใบล่างๆค่ะก็ยังไม่แทง
ใช่ ยัง ไม่แทงเหมือนกันแต่มาดูอันนี้ อ่ะตัดพร้อมกันแทงแล้ว
แทงแล้วคือออกมาเป็นใบนี่คือใบที่เกิดจากการชำใหม่นะคะ
ใช่วางข้อใช่ อ่ะอันนี้ตัดพร้อมกันเหมือนกันแทงแล้ว เห็นไหม
ทำทุกอย่างเหมือนกันหมดถูกไหมคะ
ใช่
คือชำด้วยเพอร์ไลท์ล้วน
เพราะฉะนั้นเราจะบอกไม่ได้เลยว่าไม้เขาจะพร้อมแทงเมื่อไหร่นะ ระยะเวลาระหว่างข้อกับยอดก็ไม่สามารถบอกได้ว่าจะแทงเมื่อไหร่เพราะว่ารากที่เยอะและดีเหมือนกัน ทะลุกระถาง เห็นไหมก็ยังไม่แทงนะยังไม่แทงนี่เราตัดยอด3ใบไว้ ก็ยังไม่แทง
แต่ส่วนใหญ่แล้วตัวยอด อัตราการใช้เวลาเกิดใบจะช้ากว่าแบบข้อ ซะส่วนใหญ่
ช้ากว่าแบบข้อ
ข้อมันจะชอบแทงไวกว่า
ใช่ข้อจะแทงไวกว่า
แต่ก็ไม่เสมอไปด้วย
แต่ก็ไม่เสมอไปใช่
ใช่ เพราะว่าอันนู้นใช่ไหมคะอันนู้นคือใบที่เกิดใหม่จากการชำ ตอนแรกไม่มีเลยใช่ยอด
ยอด ใช่ไม่มีเราตัด3ใบหมดเลย
ไม่มีเลย3ใบเลยไม่มีปูดไม่มีอะไรเลย อันเนี้ยเขาก็ออกมาแล้ว
ใช่
เพิ่งออกอันนั้นเพิ่งออกเลยนะคะให้ทุกคนเห็นใกล้ๆนี่เห็นไหม
ใช่
เขามาหลังจากการชำนะคะแต่ในขณะที่ อันเนี้ยข้อ เขาก็ยังไม่แทงก็เป็นไปได้แต่ว่า เขาเป็นไรไหมเขาไม่ได้เป็นไรเลยเนาะคือปกติ
ใช่ใบตึง
ใบตึงรากดี
ใบตึงรากไม่มีเสียหายอันนั้นคือดีก็เราไม่รีบนะ ค่อยๆให้เขาโตไปคือเขาอยากแทงเมื่อไหร่ก็ให้เขาแทงมาเมื่อนั้น
ใบ ที่เกิดใหม่สวยไม่สวยอย่างเงี้ยเราดูจาก ข้อหรือเราเห็นจากยอดแล้วมันดีกว่ากัน คือหมายความว่าเนี่ยใบใหม่มันจะออกมาสวยไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ ซื้อไม้ข้อ ก็เหมือนการซื้อ หวยที่จะต้องลุ้นว่าใบที่แทงออกมาจะเป็นยังไงนะเนี่ยดูเห็นไหมว่าลายใบใกล้เคียงกัน อาจจะเป็นต้นเดียวกันด้วยซ้ำนะ
ไม่แน่ใจ
แต่อันนี้ออกขาวมาก อันนี้ออกเขียวมาก เพราะฉะนั้นมันต้องลุ้นเลยว่า ไม้ข้อเนี่ยจะเป็นยังไงแต่ถ้าซื้อไม้ยอดรับรองว่าด่างแน่นอนเพราะว่า 3 ใบด่าง
เพราะว่าเราเห็นแล้วใช่ไหม
หมด ถ้า3ใบด่างหมดยังไงก็ด่างใบถัดไปก็ด่างเห็นไหม ก็คือจะด่างหมดอันนี้คือก็จะไม้ยอดก็จะ confirm ได้ว่าใบถัดไปจะด่างแน่นอน
ก็คือเห็นฟอร์มใบ
ถ้า 3ใบอย่างนี้ด่างนะ ถ้ามันมีหลุดเขียวฝั่งหนึ่งหลุดขาวฝั่งหนึ่งก็อาจจะเขียวฝั่งขาวฝั่งอย่างนี้ได้ แต่ถ้าไม้ข้อต้องลุ้นเลยว่า จะหลุดเขียวหลุดด่างก็ต้องลุ้นเอาแต่ว่า วิธีการเลือกก็คือเน้นข้อลายๆ ที่ลายเยอะๆ
ลายเยอะๆใช่ไหมคะ
ใช่
อย่างไหนเอ่ยมีตัวอย่างไหมคะ
ลายเยอะๆนี่เลยข้อนี้เลย แต่ก็จะบอกว่า คือก็จะด่างน้อยด่างมากก็แล้วแต่เลยนะ มันต้องลุ้นเอาเนี่ยแหละคือความสนุกของอัลโบนะ
อืมแล้วอันไหนเลี้ยงยากเลี้ยงง่ายกว่ากันคะสมมุติการชำอ่ะอันไหนคือดูแลยากง่ายกว่ากันมีไหม
ดูแลเหมือนกันเลย ของเราดูแลเหมือนกัน ทางบ้านเลย
อัตราการตายของยอดกับข้อ
เหมือนกันเลยไม่ต่าง
ไม่ต่างใช่ไหม อันนี้คือขึ้นอยู่กับวิธีการชำไม่ใช่อยู่ที่ข้อหรือยอดใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ถูกต้องระหว่างยอดกับข้อนะครับคือ ไม่ต่างกันเลย ในการเจริญเติบโตนะก็คือ เขาจะมีแทงช้าแทงเร็วต่างกันขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของไม้นะ แต่ว่าไม้ข้อเนี่ย ก็จะต้องลุ้นเอาว่าจะด่างเยอะ หรือด่างน้อยนะก็ต้องลุ้นเอาแต่ว่าถ้าไม้ยอดเนี่ย เขามี3ใบด่างเนี้ย ใบถัดไปยังไงก็ด่างนะ นอกจากจะมีเขียวฝั่งขาวฝั่ง มันก็อาจจะเขียวฝั่งขาวฝั่งอันนี้ก็จะสลับกัน แต่ถ้าด่าง3ใบอย่างเงี้ย ใบถัดไปคือด่างแน่นอน นะครับแล้วก็ไม้ยอดก็จะใบใหญ่กว่าไม้ข้อ นะครับแล้ววิธีการเลี้ยงเนี่ยไม่ต่างกันเลยเหมือนกันทั้งหมดคือ ระหว่างการชำเนี่ยรองน้ำไว้ ไม่ต้องรดน้ำเลยนะรองน้ำไว้เฉยๆคือไม่ต้องรดน้ำเลยแล้วก็ ดูให้รากเยอะแล้วค่อยใส่ออสโมโคสเข้าไป นะครับนิดหน่อยไม่ต้องเยอะเดี๋ยวเขาก็จะเร่งการแทงขึ้นมา ก็คือว่าไม้ชุดนี้ตัดใกล้เคียงกันหมดแล้วก็ไม่ได้อบก็ระยะการแทงก็จะต่างกัน
เป็นไงคะ รู้แบบนี้แล้วเพื่อนๆก็เลือกกันตามความชอบได้เลยนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะข้อหรือว่ายอด ยังไงก็เลี้ยงดูไม่ต่างกันค่ะ แต่หากถ้าเพื่อนๆรีบนะ ก็ซื้อแบบยอดเพราะว่าเห็นหลายใบแล้ว แต่ถ้าชิลๆก็ซื้อแบบข้อก็ได้ค่ะ เพราะว่าน้องอ่ะดูแลไม่ต่างกันนะ มันขึ้นอยู่กับน้องแล้วล่ะค่ะว่าเขาจะออกใบมาตอนไหน ขอแค่รากดีเท่านั้นเองค่ะ สำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถทิ้งคำถามเอาไว้ได้เลยนะคะ หรือว่าอยากดูคลิปอะไรให้เราทำคลิปอะไร ก็บอกได้เลยนะคะ ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามเราทุกช่องทางด้วยนะคะ ยังไงเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ตามข้างล่างนี้เลยนะคะ เพื่อนๆ ไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ